สวัสดีค่ะ อยู่กับแอมนะคะ AmySawatdee นะคะจากช่องมาดิมา react กับเอมี่นะคะ ซึ่งวันนี้แอมจะพาทุกคนนะคะมา react กับ trailer ซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งเขาเพิ่งปล่อยออกมา เป็นทางของเออฝั่งเครือข่ายของทาง GMMTV ซึ่งในก่อนหน้านี้ในงาน GMMTV เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ Up and Above เนาะซึ่งเขาได้จัดงานแถลง มีซีรีส์หลาย ๆ เรื่องที่เขาจะปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นี่เองนะคะ แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แอมติดใจแล้วก็คือเรารอ เรารอมาประมาณหนึ่งแล้วล่ะ นั่นก็คือเรื่อง เรื่องนี้มันเป็นผลงานคือผลงานนิยายของคุณนนทกร ซึ่งเราติดตามมาอยู่แล้วอ่ะ มันจะมีของคุณนนทกรมีหลายเรื่องมาก แต่เรื่องที่มันเป็นจะเป็นเครือข่ายวิทยาจะมีสุขดีวิทยา นะครับอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือวันดีวิทยา ซึ่งเรื่องที่เขาจะเอามาทำก็คือวันดีวิทยานั่นเองเนาะแล้วเขาก็ปล่อยอ่า teaser เขาเรียกว่า teaser หรือ trailer trailer ดีกว่าเนาะ trailer ออกมามาให้เราได้กรี๊ดกันเบาๆแล้วเอ็มก็กรี๊ดแล้วอ๋อวันนี้จะมากรี๊ดไปพร้อมกันกับการดูเอ่อ trailer เรื่องวันดีวิทยาไปพร้อมๆกันเลยนะ เรื่องนี้เห็นว่าได้คุณเกศพล กับน้องอินสาลินมาแสดงร่วมกัน เค บี เขาจะจิ้นจะฟินขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยจ้ะกับ trailer เรื่อง วันดีวิทยา <laughs> ไปชมเลยจ้า
ใครสักคนบอกกับผมว่า ชีวิตเราก็เหมือนการเดินทาง แต่ไม่รู้ว่าชีวิตผมแม่งคิดอะไรอยู่ถึงได้ส่งผมมาเจอกับ
คุณหมอคุณหมอ
ไอเนี่ย
โอ้ คุณหมอปาก กับนักมวย
ไอเนี่ยยอยักษ์ ไม่รู้ว่ายักษ์แค่ชื่อหรือเปล่า
โอ้ เฮ้ย
คือโอเคนะ บางคนกายภาพเกิดมาตัวใหญ่อะแต่ของที่ได้มาอาจจะไม่ค่อยสมน้ำหน้า
เดี๋ยวโอ๊ย เออ
โอ้
รู้ยังอะว่าทำไมเราถึงชื่อยอยักษ์
อืม
ส่วนผมชื่อวันดี หมอผ่าตัดที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
โอ้เซ็กซี่จริงนะ
อีกสี่เดือนกรรมการจะพิจารณาทุนที่คุณขอ น่าจะข่าวดีนะ
แฟน
เรามาเป็นแฟนปลอมๆกันปะ
เดี๋ยวนะ ไม่อยากเป็นแค่ friend with benefit แล้วหรอ
อืม
ได้ปะล่ะ แค่สี่เดือนเอง
เฮ้ย สรุปชุดกูอ่ะใส่แล้วได้นอนปะ
ไง
โอ้
ไอ้กระต่ายยักษ์
โอ้ ว้าว
จะขย้ำแล้วนะ โดน
เก่งแต่ในโรงพยาบาลหรือไงฮะ
ที่หลังเวลาต่อยมวยอ่ะไม่ต้องใส่ที่ครอบฟันก็ได้นะใส่ที่ครอบปากดีกว่า
ไม่เอา
อืม
มันจูบไม่ถนัด
แรงๆพี่เย้เย้แรงๆ
อุ้ยฟูด้วยเหรอ
ทะลึ่งละ
โอ้ยแก กูสองคนแรงไม่รอดแรงรอดรอดรอด โอ้
แรงพอยัง
ย
ฮะ หมอ
โอ้ย
ชอบไหม
โอ้ย
แปดปีที่ผ่านมา ทำไมพี่จะไม่รู้ ว่าดีคิดยังไงกับพี่
แล้วนี่ตกลงมาเป็นอะไรกันเหรอ
ไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองของใครหรอกนะ รู้ปะ
เฮ้ย
ยักษ์ ทำไมชอบใช้กำลังแบบนี้หยุด หยุด หยุด
หนึ่งสอง มีมันมา ทำได้แค่นี้เองเหรอวะที่บอกว่าอยากเป็นแชมป์อ่ะ
กูแค่อยากมีชีวิตธรรมดาธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาบ้างไง
รู้อะไรไหม เราต่อยเพื่อนายนะ
โอ้ย
นี่มันพระเอกซีรีส์จากเรื่องไหนเนี่ย
หมอน่ารักขนาดนี้เนี่ย คืนนี้ขอเบิ้ลนะ
อืม
ถ้าเราหยุดแค่ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ได้ ก็คงดีเนาะ
สุด อุ้ย บอก โอ้ เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
เห็ด
อ๋อตะคริว
เดี๋ยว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 นะแป๊บนึง
อ๋อ อ๋อ
โอ้ แล้วคือแบบ ที่จริงในนิยายเรื่องเนี้ยคือมันแซบมันแซบมากแล้วบางทีตอนที่อ่านเนี่ยก็แซบจากกรีดออกมาแต่พอว่ามาทำเป็นในเอ่อ แนวซีรีส์ก็อยากจะรู้อ่ะ เฮ้ยแซบอยู่นะ เออคือ เฮ้ยยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็มีนักแสดงคับคั่งมากน่าอาจจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างแล้วก็อาจจะมีนักแสดงคนเก่าๆมาร่วมสมทบด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะกับคู่จิ้นคู่ใหม่เลยเกรซกับอินเกรซพลแล้วคนที่อืมเขาเรียกว่าอะไรอะ รับบทโดยนักมวยหุ่นเซ็กซี่มากอะเอ้ย โอ้เซ็กซี่มากเลยฝากติดตามแล้วกัน นอกจากจะฝากติดตามในตัวซีรีส์แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามหนังสือนิยายของคุณนนทกรด้วยนะคะ กับเรื่องวันดีวิทยานะคะ ฝากติดตามด้วย ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะออกเขาเรียกว่าออกเอ่อฉายวันไหนตอนไหนนะอย่างไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะทาง GMMTV นะคะ หรือ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นอกจากเกรซพลแล้วก็อิสาลินแล้วก็จะมีฟุกณัฐนนท์น้องโต ชินพันธ์พลอยพัชทนนะคะ แล้วก็ปอสภกรนอกจากนี้ก็ เรื่องนี้มันเป็นเอ่อฝีมือผลงานการกำกับของคุณพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟธันวลินก็ เห็นว่าฝากผลงานไว้หลายเรื่องยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะยัง ก็นอกจากจะไปติดตามทางซีรีส์แล้วก็อย่าลืมไปติดตามหนังสือได้นะคะ กับสถานพรบุ๊กนะคะ ตอนนี้งานหนังสือกำลังเอ่อมีฉายอยู่ก็มีวางจัดจำหน่ายอยู่นะคะ ยังไงฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะ กับวันดีวิทยาฝากติดตามด้วยนะ ก่อนที่จะไปติดตามพวกนั้นอย่าลืมกดติดตามแอมด้วยนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี นะจ๊ะฝากติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ คลิปหน้าแอมจะมา react อะไรยังไง ฝากติดตามหน่อยนะนานๆทีแอมก็มาปล่อยเนาะ <laughs> ปล่อยลงคลิปอะไรหน่อยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ